สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีแก้ปัญหา Microsoft Protection อะไรสักอย่างแหละ มันจะอยู่ตรงเนี้ย ไอตัวเนี้ย เพราะว่าทุกคนเคยเกิดปัญหาอย่างนี้กันนะ มันจะขึ้น รันกิน CPU ประมาณ 20% ถึง 30% ตอนที่เราเล่นเกมอยู่ วันนี้ผมจะมาสอนแก้ครับ ให้เราพิมพ์คำให้เราไปตรงนี้เลย พิมพ์คำนี้ไปเลยครับ พิมพ์คำนี้ไปเลย เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ข้างล่าง แล้วก็ไป เนี่ยเราจะเจอตัวเนี้ย ให้กดเข้าไปเลย แล้วก็มาที่ Overview ฮะ แล้วกดตรงนี้ทีหนึ่งนะ แล้วก็หาคำว่าไอ้ S เนี่ย SPP SVC ให้คนคลิกขวา แล้วกดตรงนี้ฮะ Suspend Process กดไปเลยครับ มันจะ stop ให้เรานะ จนกว่าเราจะ restart เราก็สามารถเล่นได้แบบลื่นๆแล้วครับ วันนี้ก็ผมไม่มีอะไรครับ แค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ